สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะพามาตีปลาม้านะครับ หน้าประตู น้ำไหลแบบนี้นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ประตูน้ำบรมธาตุจังหวัดชัยนาทนะครับ ประตูนี้ผมก็จะเฝ้าตีทุกปีนะครับช่วงนี้ก็น้ำสวยเริ่มลงแล้วครับ
โอ้โหแดดไม่ต้องช่วยอะไรแล้ว
เริ่มใสแล้วนะครับ เริ่มมาหาตัวกันได้แล้วนะครับ ผมก็จะมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับตีปลาหน้าประตูแบบนี้นะครับ ผมก็จะไล่เช็คว่าตรงไหนหยอดได้หยอดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ผมมั่นใจว่าหยอดได้หมดแล้วก็จะไล่หยอดไปเลยนะครับ แต่ก็จะมีโอกาสติดเยอะนะครับ ต้องสแกนดีๆนะครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันจะขึ้นข้างบนเลย
ผมกว่าจะสแกนเจอก็ไปไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเทคนิคนี้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ
เคาะหน้าหินนะครับเคาะหน้าหิน
ก็ขอฝากกระดี่โอเล่ฟิชไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยนะครับ ตัวละ แปดสิบเก้า บาทคุ้มๆแน่นอนครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้นะครับ
โอ้โหแดดไม่ต้องช่วยอะไรแล้ว เย็นจริงวันเนี้ย
ปลาม้าอยู่บ้านผมก็จะโดนช่วงเหยื่อโรยลงพื้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมจังหวะกันนะครับ เทคนิคที่ผมใช้วันนี้นะครับ ผมก็จะปล่อยให้กระดี่โรยติดพื้นเลยนะครับ
ลมมันดี
แล้วก็มายก ให้มี action สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ปล่อยให้โรยลงพื้นตามน้ำไป ผมก็จะไล่ยกอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะโดนกันนะครับ
โดนแล้ว โดนแล้ว หมาหมาหมา หมาแน่นอน โดนแล้ว มาแน่นอนครับ ดีดดีดมาเลย โอ้โหมา ใจดีอยู่นะครับ แต่จะรอดหรือเปล่า มา เบ็ดเงี้ยงเดียวด้วย เรียบร้อย ได้ครับ อือหือสีลูกปลานะครับ โดนบนเงี้ยงเดียวเลย เรียบร้อย มาแล้วนะครับ ปลาม้าตัวแรกของปีผมวันนี้ อ๋อของปีนี้ โดนไปสี่ลูกปลาเลยนะครับ เมื่อวานก็โดนสี่ลูกปลา วันนี้ก็โดนสี่ลูกปลา ช่วงนี้ลูกปลากำลังขึ้นนะครับ ฝากไปด้วยครับโอเล่ฟิชสิบกรัม ตัวนี้น่าจะเกือบสองโล รู้เรื่อง